เป็นความเชื่อส่วนตัว อยู่ที่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะคะ ถวายน้ำดื่มพระสงฆ์บนหิ้งพระเสร็จแล้วแม่สมศรีก็มาไหว้พระพิฆเนศต่อค่ะเพื่อนๆค่ะ แก้วน้ำที่เราใช้ เราจะไม่ใช้ดื่มใช้กินร่วมกับคนในครอบครัวจะเป็นแก้วน้ำซื้อมาใหม่พิเศษใช้เฉพาะนะคะ ก็จุดเทียน แม่สมศรีก็จะทำแบบนี้ทุกเช้าก่อนที่จะไปทำงาน ลองทำกันดูนะคะ ชีวิตมีแต่รุ่งกับรุ่ง ครอบครัวมีความสุข ลูกอยู่ในโอวาท เป็นเด็กดีสอนง่าย ลองทำกันดูค่ะลองทำกันดูนะคะ เป็นความเชื่อส่วนตัว หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ตอนเช้าถวายน้ำบนหิ้งพระสามแก้ว เป็นน้ำดื่มบริสุทธิ์ที่ไม่ใช่เปิดเอามาจากขวดที่เราดื่มนะคะ น้ำดื่มบริสุทธิ์ที่เปิดเอามาจากก๊อกน้ำแก้วที่ใช้ก็ต้องเป็นแก้วที่ไม่ผ่านการใช้งานเป็นแก้วใหม่สดไม่ผ่านการใช้งานก็คือไม่เอาแก้วนั้นมาดื่มมากินต่อหลังจากที่เราใช้บนหิ้งพระนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็แม่สมศรีก็จะไหว้พระพิฆเนศต่อเป็นความเชื่อส่วนตัวให้ชีวิตการงานของเราเจริญรุ่งเรืองขอสิ่งไหนก็ได้ดังสมจิตสมใจหวังขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะเฮงเฮงร่ำรวยสุขภาพการงานเจริญรุ่งเรืองทุกๆท่านสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ